งง <laughs> พี่สายทองงงกับชีวิต ไม่ได้ไปด้วยเลยจ้าจำปาดงอ๋อป้าจุ๊บไม่ได้ไปใช่ไหม ปีนี้ก็ไปกับรถทัวร์ของอิสระเนาะ <coughs> แต่ปีหน้าถ้าพี่สายทองได้ไปพี่สายทองยังไม่รู้เลยว่า จะขับรถไปเองไหม ก็อยากไปเที่ยวที่อื่นด้วยไงประมาณนั้นเนาะ เราก็แวะเวียนอุ้ย มันจะหกกระเมนตีหลังคา เพราะขากล้องนี่มันไม่ใช่ขากล้องจริงๆอ่ะมันเป็นขากล้องอันเล็กๆอ่ะ ที่เขาเอาไว้ใช้เดินอ่ะ พี่สายทองไม่ทันไง <coughs> กลับมาถึงก็มากระโดดขึ้น ยังไม่ทันได้ฉี่เลยประมาณนั้นเลยเนาะ <laughs> ลูกทิชาสวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณทิชาจากลูกเวนิสนะ ลูกทิชาแม่ฝากหน่อยดิ <coughs> แม่ฝากไปเติมบ้านให้เวนิสให้แม่หน่อยแม่ไม่ได้ไปหาเขาเลย เอาจริงๆแม่ก็ไม่ได้ไปหาใครทุกคนน่ะหลายคนเลยในเนี้ย แต่ต่อไปนี้มันโอ้ยต่อไปนี้มันเสร็จงานแล้วเนาะ หายไปเลยทีนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ประแจให้ใครลงมาอยู่ไหนอ่ะอุ้ย ของใคร ของใครถูกลบข้อความ <laughs> พี่จะใส่ประแจให้ใครก็ไม่รู้พอดีมันเลื่อน อ๋อจะใส่ให้ย่าพร พอดีมันตัวมันเลื่อนไงมันก็จิ้มไปแล้วอ่ะมันก็เลยไปจิ้มถูกตรงนั้นเนาะขอโทษนะคะ ไม่รู้ว่าใครพี่สายทองก็มองไม่เห็นนะพี่สายทองไป ลบข้อความใครหรือไปบล็อกใครก็ไม่รู้อ่ะ ตัวมันก็เล็กด้วยมองก็ไม่ค่อยจะเห็นเนาะ เติมไปเกือบ200แล้วแม่อ้าวของบ้านเวนิสนะเหรอ โอเคโอเคขอบคุณมากจ้าลูก แม่น้อยจ้าสวัสดีค่ะคุณวิทูลสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยแม่น้อยสวัสดีค่ะโอเคโอเค เดี๋ยวแม่ว่างแล้ว วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าวันที่25เนี่ยป้าก็ต้องไปรับ เอกสารที่เขาทำเรื่องให้เราอ่ะ สะกิดค่ะหัวเราะมาเลย <laughs> ลูกมนตรีสวัสดีจ้า แม่เสร็จธุระแล้วเด้อทีนี้ก็จะมีเวลาแล้วนะ อยู่ค่ะแม่จ้าหมูน้อย สวัสดีครับแม่น้อยจากลูกมนตรีนะคะฟังค่ะฟังค่ะ คุณแม่สายทองสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าลูกเมลพี่มนตรีสวัสดีค่ะจากลูกทิชาจ้า เดี๋ยวไปเปิดอีกเครื่องมาอ่านดิ อันนั้นมันตัวมันเล็กด้วยอ่านก็ไม่ได้รอแป๊บนะคะ มันจะให้เปิดไหมเนี่ย มันจะให้เราเปิดไหมเอา ค้างอีตุ่งอีเต่งอยู่เนี่ยเอาโอ้ แป๊บนึงนะ เครื่องอันนี้มันแห้งแล้ว มันแห้งมันจะพังหรือมันคืออะไร <laughs> พี่สายทองพูดคนเดียวเด้อ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยเขียวปื๊ดไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยไฟจะเปิดได้เนาะ <laughs> ขำชีวิตตัวเองเหลือเกิน คุณแม่พวงแก้วคุณน้องพวงแก้วสวัสดีจ้าคุณมนทาจ้าจากหมูน้อยเนาะกระโดดข้ามเลยสวัสดีค่ะยะพรจ้า นานแล้วเนาะไม่ได้เจอกันเลยยะพรเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ สวัสดี